ลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป
เอก็หวัดดีนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน
สวัสดีครับ
เออหวัดดีนะ
ครับ
อันนี้ก็เรื่องเล่าขำวันนี้ก็นะคงมีหลาย
เป็นไงครับ
ๆ เรื่องนะ
อ่าครับผม
ที่จะมาเล่าสู่กันฟัง
แมลงมา
ครับกินเลย
เอ
อ้าวขอบคุณทุกท่านนะอย่าลืมนะครับ
อ นี่
อ่าก็ เอส เอส มาเราจัดให้สองท่าน
ครับ
อันนี้อัน
ปฏิทินปฏิทินนะ
อันนี้
นี่
อ่า
อะไรฮะ
อ่านเอสเอสอ่านเอสอ่ะ
อ่าเขาบอกว่าปีกรุงเทพหนูจะได้นอนอยู่บ้านรอดูเจาะข่าวเล่าขำอ่า
ครับไม่ไม่รู้เขาจะมาปิดที่นี่หรือเปล่า
อ่าไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
<laughs> เออ
ยังไงปฏิทินเราแจกวันละสองท่านเอ้ยสามท่าน
ครับ
ครับ
ปฏิทินเนี่ย สำหรับ เอส เอ็ม เอส สอง
เอ็ม เอสสอง
อ่า
วงเล็บว่าปฏิทิน
ปฏิทิน
เราจะได้รู้ว่าใครต้องการ
และอีกหนึ่งหนึ่งสาย
ก็เป็นโทรศัพท์ทางบ้าน
ที่โทรเข้ามา
ที่โทรเข้ามาเล่าเรื่องนะ
อีกหนึ่งเล่มเนี่ยนะ
ครับผม
อาจจะลืมนะวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้ด้วยว่าปฏิทินนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่าเราจะได้ทางทีมงานเราจะได้จัดส่งไปให้
ถูกต้อง
ครับ
ตามที่ท่านร้องขอกันมา
ครับ
อ่า
เอาไปตั้งโต๊ะจะตั้งหลังทีวีจ้างไว้ก็ว่ากันไปแล้วแต่ท่าน
แขวนได้ไหม
แขวนไม่ได้แขวนไม่ได้
แล้วแต่จะเจาะรูแขวนก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะครับผม
เพราะว่า มันตั้งที่สวยจะไปแขวนทำไม
ก็อยากแขวนผมอยากแขวนให้เจาะ
เออ
อ่ะ
มีสายมารอแล้ว
รูแขวน
ช่วงนี้มา
ครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาครับ
ครับ
ครับ
เข้าสู่ในช่วง เล่าเรื่องขำ อ่าเรื่องขำขันครับ
ครับมาเล่าเรื่องขำมาเลยครับวันนี้
มีสายมารอแล้ว
อ่าสายมารอทางบ้านมาแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามคนครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเล็กนะครับ
เสียงคุณ ครับผม
ครับผมคุณเล็กครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณเล็กครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับคิดถึงครับคิดถึงทุกคนเลยครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ
ครับผมเช่นกันครับ
เออวันนี้ผมมีเรื่องเล่าหนึ่งหญิงสองชายครับ
คุณ อ่าอ่า
อ่าอ่า
คือเมื่อก่อนเนี้ยศิรานีเนี่ยก็เป็นคนตอบจดหมายที่เก่งมากใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ศิรานี
ครับ คือ
อ่าศิรานีก็นี้ก็มีผู้หญิง
ปัญหาหัวใจอืม
อ่า มีผู้หญิงตอบปัญหาหัวใจก็เขียนจดหมายมาถึง
ครับ
อ่าบอกพี่ศิรานีคะหนูมีแฟนมามีผู้ชายมาชอบหนูสองคน
อ่า
นะฮะ อ่า ทุกอีกคนหนึ่งอ่ะเขาสมมติชื่อว่าชื่อชื่อนอนะฮะ
ครับ
อืม
นอเนี่ยเขาเป็นคน มีฐานะดี
อืม
นะฮะ
ครับ
มีนิสัยดีหนูก็ชอบเขามากเขาก็รักหนูมากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็บอกอีกคนนะก็สมมุติว่าชื่อดอนะฮะ
ครับ
คนนี้ก็
อักษรย่ออักษรย่อ
ฐานะยากจนหน่อย
ครับ
นะฮะแต่ว่าเขาเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัวอะไรเงี้ย
<coughs> ครับ
อืม
หนูก็ชอบทั้งสองคนถ้าเข้ากันเนี่ย
อืม
หนูไม่รู้จะตัดสินใจชอบใครคนหนึ่งต้องตัดออกไปคนหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับ
ครับ
หนูจะตัดนอดีหรือตัดดอดีออกไปอย่างนี้มา
อ่า
อืม
จานีก็บอกอ๋อ งั้นหนูตัดนอทิ้งไม่ได้เลย
อ่า
นะฮะแต่ดอต้องเก็บไว้ห้ามตัดเด็ดขาดเลยนะฮะถ้าหนูตัดดอทิ้งนะหนูจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลย
อ๋อแสดงว่าดอเขาเป็นคนรักจริงใช่ไหม
อืม นี่ไง
อ่าดนตรีมาครับ
อ่าคุณดอครับผมดนตรีมา
ครับ
อืม ขอบคุณคุณเล็กนะเดี๋ยวจัดส่งปฏิทิน
เออ
ครับผม
ไปให้คุณเล็กอย่าเพิ่งวางสายนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวจัดส่งปฏิทินไปให้นะครับผม
อ่า
ครับ
อืม
เมื่อกี้เห็น เอส เอ็ม เอส จาก
พะเยาอ่ะ
จังหวัดพะเยาบอกพะเยายังหนาวอยู่เลยเจ้า
โอ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าเขาบอกเริ่มจะร้อนขึ้นมาทุกทีแล้วนะ
้ อ่า
อื มไม่อยากอะไรเนี่ย
ไม่อยากให้ร้อนก็เลยดูเจาะข่าวเล่าขำ
ดีดี
อืม
จะได้เย็นๆใจสบายๆนะ
ดีดี ถูกต้อง
ครับผม
ดีครับ
โอ้พะเยายังหนาวอยู่เลย
หนาวช่วง
ทางเหนือ
ภาคเหนือนี่ยังหนาวอยู่
ภาคเหนือยังหนาวอยู่พี่
นะภาคเหนือภาคอีสานนี่ยังหนาว
เขาบอก
ครับ
เขาบอกดาวดอยอ่างขางเนี่ย
อืม
ดอยอ่างขางอันนี้สามองศา
ครับผม
ดอยอ่างขาง
บกอากาศบนยอดดอยนะ
อ่าบนยอดเอ่อบนบนบนดอยบนดอยแล้วก็ภูกระดึงที่อ่าภูกระดึงที่จังหวัดเลยเนี่ย
อ่า
สามองศาสี่องศา
โอ้โห
ที่บนภูกระดึงแล้วเวลาพระอาทิตย์ตกเขาอ่าแถวนั้นเขาเรียกว่าผาเงือบหรือผาอะไรเนี่ยแหละ
ครับ
อืมอืม
อ่าพอขึ้นไปที่ภูกระดึง
ครับผม
ครับ
จะสวยงามมาก
แล้วสหรัฐอเมริกาประกาศภัยพิบัติแล้วด้วย
แล้ว
หนาวอากาศหนาว
หนาวมากเลย
ห้ามออกจากบ้านกันอ่ะ
ในรอบปีครับผม
ในรอบเลยใช่ไหม
ในรอบเลย
โอ้โหพี่ลบลบสามสิบอ่ะ
ครับผม
ขนาดปอก่อนไม่เคยลบนะเล่นน่ะน็อกเคตลอดนะ
เดี๋ยวไอ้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 นั่นอากาศหรือดัมมี่
ลบมา เออดับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
เออแต่สหรัฐมันสหรัฐเขาลบแล้ว
หนาวหนาวขนาดว่านักข่าวที่เขาทำข่าวเนี่ยนะเอาน้ำร้อนๆเนี่ยใส่
อ่า
เท
กระบอกแล้วเทเนี่ยฟุบ
อ่า
กลายเป็นหิมะพุ่ง
ใช่พี่
กลางอากาศครับผม
มันมันมันติดลบมากไง
มันติดลบไง
ใช่ครับผม
ติดลบมากขนาดเทน้ำยังไปเงี้ยถ้าเราไปยืนเยี่ยวกันไม่ได้เลยนะ
ถ้า อ่า ทำไง
แข็ง
เอาประทานโทษไปเยี่ยวไปมันแข็งเลย
ครับ อ่า
มันต้องเด็ดนะ
ถ้าเกิดไม่เด็ด
ถ้าไม่เด็ดมันค้ำเราหงายท้องเลยครับต้องเด็ดครับผม
อืม เอาผู้หญิงเยี่ยวก็ต้องทีต้องสลัด
ต้องสลัดครับ
ไม่
ทำไมต้องสลัดอ่ะ
ไม่สลัดขึ้นเป็นแม่แรงอะเดโถเอ้ย
ขึ้นไปปืนอย่างนี้เลย
โอ้โห
จะบ้าไม่เกี่ยวกัน
อาจจะเกี่ยวนะไอ้พูดจริงๆถ้าเยี่ยวเนี่ยพอที่ไปมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้เลยนะ
เขามีฮีเตอร์เครื่องทำความร้อนในห้องน้ำก็ไปเยี่ยว
เออ เหรอ
ใน
ไม่ไม่ใช่หมายถึงเราเยี่ยวข้างนอกอ่ะ
ในห้องน้ำสิ ใครจะไปเยี่ยวข้างนอกอะไม่ใช่พี่ไม่ใช่เมืองไทย
ในร่าง ในร่างกายเรามีความอบอุ่นอยู่พี่
ไม่ไม่ต้อง
เออ
มันปรับมันปรับได้
เยี่ยวเอางี้ดีกว่า
ขนาดน้ำร้อนๆยังเป็นหิมะ
เออ
อ่าใช่
ได้นะ
ประทานโทษนะ
ฮะ
อืม
เยี่ยวข้างนอกหมดโอกาสครับ
ครับ
เพราะ
ขนาดคุณออกมาคุณต้องห่มเสื้อผ้าให้หนาๆ
ใช่ใช่
ใช่
คุณงัดออกมาเนี่ยตายเลย
เออ
เออ
ตาย
ถูกต้อง
หนาวตายฮะ
หายอะดิ หายหาไม่เจอ
ตาย
อะไรตาย
มันมันหนาวตายเลย
น้องชายอะนะ
จะไม่รอดเออจะไม่รอดเลย
น้องตาย
เออ
เออแต่คุณอั๋นก็ยังหนาวตลอดชีวิตอะนะ
นี่อะ รู้ได้ไงอะ
อ่า
เอาฟันออกปากขนาดนี้
ครับผม
ครับผมนะ
มันมันมันเหยินไอ้ตาบ้านี่
เออ ตากล้องชอบตากล้องชอบเออดีครับผม
เออ เรื่องขำขันหน่อยดีกว่ามาถ้าเกิดไม่มีใครเล่าผมเล่าเองนะ
อ่าอันนี้
อ้าวครับผม
อันอันนี้เรื่องเรื่องเมื่อกี้เรื่องเกี่ยวอ่ะเออผมอ่านเล่ามาแล้วมาแล้ว
อ่ะมีสาย
เกี่ยวกับอะไร
ครับผมสายทั้งบ้านมา
มีสายมีสาย
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
คุณหนูน้าหนู
ครับ
คุณน้าหนูจากศรีเกษนะ
ครับ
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 ศรีเกษหนาวไหมเนี่ยหนูศรีเกษ
น้าหนูอยู่กรุงเทพ
ฮะ
น้าหนูอยู่กรุงเทพ
แกไม่ไปศรีเกษเหรอ
ไปไปมามาครับ ไปไปมามา
ไปมามา
อ่าอ่า ครับ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
เป็นกรุงเทพหนาวไหมครับ
กรุงเทพก็เหมือนอยู่ที่เดียวกันน่ะ
ตอนนี้พี่นั่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วพี่
เออเหรอ
ใช่ครับ
อยู่ลาดพร้าว
อยู่ลาดพร้าวพี่
อยู่แถวแถวบางรักครับ
อ้าว ครับผมครับผมอ่ามีอะไรขำๆมาปีใหม่เนี่ย
ครับมีครับมีครับ
อ่ะ ว่ามา
อ่าอยากจะสมมติว่า
อืม
ถ้าอีกหนึ่งปีโลกเราจะแตกเนี่ยคนเราจะมัวจะถือทิฐิทะเลาะกันอยู่ไหม
อ่า อ่า
อืม
คงจะไม่หรอกกลัวตาย
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ต่างคนต่างก็จะเอาชีวิตรอด
ถูกต้อง
ครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเรื่องขำต่อ
นี่ไงอ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่เล่าใช่ไหม
อ่าอ่ามา
อันนั้นเกิน
ครับ
ไม่ใช่เล่าครับ
เกิน
เมื่อกี้เกินไม่เฉย
นึกว่า
เมื่อกี้เล่าสู่กันฟังเฉย
ผมว่าเกือบขำไปแล้วเมื่อกี้นี้
ถ้ารู้ว่าโลกจะแตกหนึ่งปีผมก็ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันแล้ว
เอาเรื่อง
ๆเหรอ
ครับครับ
จะได้เกิดเป็นเทวดา
โอ้ยถ้าเกิด
เรื่อง ชื่อว่าคุณนายจิ้งหรีด
คุณนายจิ้งหรีด
ครับ
อ้าวคุณนายจิ้งหรีดมามามา
คุณนายจิ้งหรีดมันไปอยู่กรุงเทพหลายปี
อ่า
เออคุณนายก็เลยให้ชุดยาวๆมาเขาเรียกว่าชุดแม็กซี่
อ่าชุดยาแม็กซี่
เออ เออนี่ก็กลับบ้านไปเจอเพื่อนกงเพื่อนเก่าโอ้ย ชวนกันมาเล่นไพ่
อ่ะ
อ่า
เฮ้ยเพื่อนก็ถามว่าทำไมใส่ชุดยาวๆวะ
เออเออ
อ่า
เอ้ยค่อยไปอยู่กรุงเทพมา
อืม
คุณนายใส่ชุดยาวไปเล่นไม่เคยถูกตำรวจจับเลย
เออ
อืม
แล้วก็นั่งเล่นไพ่กันตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงแน่ได้เรื่องแล้วทีนี้
เออ เออ
ตำรวจมาแล้ว
เออ
เออ เขาบอกว่าถ้าตำรวจมาจะวิ่งยังไงวะ
เออ
เออ
เตรียมมาแล้ว
เออ
เขาเตรียมถุงกบแก็บไป
ทำไงครับ
เออ
พอตำรวจมา ตำรวจก็เอ๊ะมันชุมนุมอะไรกันนะ
อืม
เออ
เขาเรียกว่า ไปดูก่อนเป็นตำรวจไปดูก็วงแตก
เออ
ต่างคนต่างวิ่ง คุณผู้หญิงใส่ชุดยาวๆวิ่งไม่ทันเขา
อืม
อืมจะวิ่งยังไงวะเนี่ย
เออ
วิ่งไปก็ติดขาติดติดอะไร
เหยียบชายกระโปรงตัวเอง
ชุดชุนนายตัวเอง
อ่าอ่า
อืม
วิ่งเข้าป่าละม่อทะลุออกพวกเขาไปไกลแล้ว
ครับ
ครับ
ทะลุออกจากป่าละม่อก็ ดึงถุงก๊อกแก๊บออกมา
อืม
อืม
ดึงเศษหญ้าเศษฟางอะไรยัดใส่ถุงยัดใส่ถุงเฮ้
อืม
อืม
ตำรวจไปเห็นสงสัยว่าชุดเนี่ย
อืม
ทำไมก้มๆเงยๆอ่าเขี่ยโน่นเขี่ยนี่
อืม
อ่า
เขาก็เลยแกล้งถามตำรวจ
ว่า
อืม
อ่าคุณผู้หญิงครับหาอะไรครับ
เออ
หาจิ้งหรีดค่ะ
เออ
อ่า
โอ้ คุณนายคุณผู้หญิงจะเอาจิ้งหรีดไปทำอะไรคะหา
อ่า
อืม
จิ้งหรีดไปเลี้ยงวัวค่ะ
เออ
แต่ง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 
<laughs> เป็นดนตรีป่ะจิ้งหรีดไปเลี้ยงวัว โอ้ขอบคุณคือคือแกลืมแกลืมตัวจิ้งหรีดแล้วเอาไปทอดกินได้
คือยังไงจิ้งหรีด แล้วไปเลี้ยงวัวได้ไง
ไปเลี้ยงวัวแกเขาจะมันมีหญ้าด้วยไงเขาก็เขาจะไปจะเอาไปให้วัวกิน
มีญาติด้วย
อ๋อ
คือ คนเราเขาเรียกว่า
ความตกใจอ่ะ
ตื่นเต้น
ความตกใจหรือความระพังตัวเองเนี่ย
อ่า
อ่า
แต่ไหมมันตื่นเต้นตกใจพูดผิดถูกถูกอ่ะ
ครับ
เออบางคน
ที่ไหนได้อ๋อก็บอกว่ากำลังหาหญ้าไปเลี้ยงวัว
เออ
อ่า
แต่ที่ไหนได้กำลังหาจิ้งหรีดอยู่ตอบผิดมาแล้วเออ
เออจะไปเลี้ยงวัวตอบผิด เออแทนที่บอกหาหญ้าไปเลี้ยงวัว
ประมาณว่าลนนะว่าง่าย
เออเขาเรียกว่าคนเราไม่ตั้งสติไม่ได้นะอย่างนี้มีมีบางทีพูดไปถูก
เออ มีเยอะ เออ
เดี๋ยวว่าเออเหตุการณ์ไม่มี
เหตุการณ์ เหตุการณ์ด้วยความตกใจมันมีเยอะ
อ่า
โอ้ยเขาเขา
อย่างเช่นถ้าไฟไหม้เนี่ย
อ่า
ก็แบกอะ
คนยกโอ่งยังมีเลย
มียกตู้เย็นเป็นตู้
ยกตู้เย็นอย่างเงี้ย
เอางี้อ่ะบางคนน่ะอ่าตอนนั้นข้างบ้านเขาไฟไหม้ใช่ไหม
ครับผม
ไฟไหม้ก็รีบไปปุ๊บ แกหยิบเอาหม้อข้าวไป
เออ
เออ
ถือหม้อข้าวไป
ครับ
เออ
ฝาไม่ได้เอามาใส่แล้วก็มาถือไปอย่างงี้
เออ
อีกคนหนึ่งโอ้โหไอตอนที่จะขึ้นไปไปอพาร์ตเมนต์น่ะ
เป็นไง
ครับ
ให้เราช่วยยกตู้เย็น
อืม
ไม่พอตอนหลังอวดดีไฟไหม้แม้แบกคนเดียวไปเฉยเลยโอ้ไปนู่นไปได้เลย
ไปได้แต่ตอนเอากลับเนี่ย
ตอนตอนกลับลำบากก็เหนื่อยมาก
<laughs>
นึกได้ไงไม่รู้คือความอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่ามันมันตื่นเต้นอ่ะ
ความตกใจ
เออพลังมันมา
มันตื่นเต้นแล้วมีพลังมันมานะ
คือมันตกใจสุดๆแล้วทำให้พลังมันออกมา
ใช่ใช่ใช่มีพลังลมปราณอยู่ข้างใน ก็เหมือน
เขาบอกศรีสะเกษยังหนาวอยู่
เออ
เมื่อกี้ศรีสะเกษยังหนาวมากขอบคุณนะ
ดีดีดีครับผม
ครับผม
นี่คนพี่น้องชาวศรีสะเกษก็ดูเราอยู่หลายๆจังหวัดเลยครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผมหวัดดีครับท่านบิ๊กจิ๋วหวัดดีครับผม
สวัสดี
สวัสดี
เออ
ครับ
ครับ
หวัดดีก็ถาเออหวัดดีลูกหวัดดีนะ
เออ สวัสดีครับพ่อครับ
เออหวัดดีลูกเออหวานไปนะลูกนะ
ครับ ครับ
เออ
เป็นไงพ่อช่วงนี้
พ่อครับ เป็นไงบ้างครับ
เออเออ
ช่วงนี้เป็นไงบ้านเมืองเรา
อากาศเย็นลูกให้สบายสบายมีปัญหาเลยนะ
แต่ราชดำเนินเห็นร้อนทุกวัน
นะ เออไม่มีปัญหาลูกเราก็เปิดพัดลมหน่อยลูกเรามีปัญหา
พ่อพร้อมยังครับ
เออพร้อมแล้วลูก
พร้อมที่จะดูคลิปแล้วใช่ไหมครับ
เออพร้อมแล้ว
ช่วงหน้าดีกว่าครับ
ครับ
ครับ
คลิปมาแน่นอนครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อ้าว
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเล